ขอบพระคุณขอบพระคุณ
ผมอยากฝากคุณหมาแก่ถามไปยังรัฐมนตรีที่เป็นนักการเมืองฝ่ายรัฐบาล
อืม
ที่ร่วมกันผลักดันพรกอุ้มหายที่ขัดกับรัฐธรรมนูญน่ะ
อืม
จะมีใครที่จะแสดงสปิริตรับผิดชอบในการลาออกจากตำแหน่งบ้างไหมถามนายกไม่ได้ก็ไปถามรัฐมนตรีรายบุคคล
ว่ากันที่จริงนะว่ากันที่จริงนะประชาธิปัตย์จอมหลักการนะ ฝากถึงคุณชวนด้วย ใครฟังรายการตัดคลิปไปรายงานท่านชวน ก็จะขอบพระคุณมาก
แต่รายงานให้ครบหน่อยนะ
รายงานให้ครบคือเรื่องของเรื่อง ประชาธิปัตย์ถ้าจะกลับสู่เกมตัวเองประชาธิปัตย์ถ้าจะถามหาตัวตนของตัวเองถ้า ประชาธิปัตย์ จะกลับมาได้อีกครั้งอย่าง smart อย่างหล่อๆนะ ไอ้อย่างเงี้ยคือตัวอย่างหนึ่ง ในเมื่อร่วมอยู่ในรัฐบาลที่ออกพรก.ที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ เมื่อหัวหน้ารัฐบาลลุงตู่ไม่แสดงสปิริตคุณก็แสดงสปิริตเลย ลาออกไปเลยไม่รักษาการประเทศนี้มันอยู่ได้มันไม่เกิดสูญญากาศรัฐธรรมนูญฉบับนี้นี่แหละก็บอกไงปลัดกระทรวงรักษาการแทนรัฐมนตรี แทนรัฐบาลถูกไหมล่ะ
กฎหมายมันเขียนไว้แล้วไม่เดดล็อกหรอก
ประชาธิปัตย์ ถ้าจะกลับสู่สปอตไลท์ของสังคมอย่างสง่าผ่าเผยอีกครั้งหนึ่งไม่ต้องรอเลือกหัวหน้าพรรค ประกาศไปเลย เว้นแต่มี agenda จะกักอะไรบางประการ เท่านั้นเองจะเปิดช่องเพื่อพูดคุยกับใครบางคนเท่านั้นเองผมก็ไม่รู้ล่ะ ตัวอย่างเช่นผมต่อยอดจากคำถามนี้ความเห็นนี้นะ ภูมิใจไทยผมไม่คาดหวังครับภูมิใจไทยผมไม่คาดหวัง ชาติพัฒนาคุณกรณ์คุยกับคุณสุวัฒน์หน่อยสิให้เรื่องนี้เป็นพระเอกได้นะ เฮ้ยแต่ว่าชาติพัฒนามันก็มีประโยชน์เพราะชาติพัฒนาเขาไม่มีรัฐมนตรี มีไหมไม่มี
ชาติพัฒนา
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีจบก็มีชาติไทย
ชาติไทยมี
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 แต่ก่อนอื่นนะผมว่าประชาธิปัตย์ถ้าจะกลับมาอีกครั้ง
จอมหลักการเยอะอะ
เขาก็หลักการเขาเยอะถ้าจะกลับมาอีกครั้งไอ้เรื่องนี้ สมมุติว่าถ้ากฎหมายเป็นจริงอย่างที่ อาจารย์วิษณุแกอ้างพรก.ถูกสภาตีตกรัฐบาลต้องยุบสภาหรือลาออก แต่คราวนี้โจทย์เปลี่ยน ถ้าคนตีตกไม่ใช่สภาแต่เป็นศาลรัฐธรรมนูญตีตก
แล้วใครส่งขึ้นมา
วินิจฉัยว่าพรก.มันขัดต่อรัฐธรรมนูญ รัฐบาลคนออกพรก.ไม่ยุบสภาก็ต้องลาออกใช่ไหมแต่คราวนี้อาจารย์วิษณุบอกว่าถ้าเป็นจริงอย่างที่อาจารย์วิษณุว่า
ใช่
ยุบสภาก็ยุบไปแล้วยุบซ้ำไม่ได้ ลาออกได้ไหมไม่ได้เพราะรัฐธรรมนูญบอกว่าถ้ายุบสภาต้องอยู่รักษาการ
อืม
ถ้าข้อเท็จจริงเป็นดังนั้น อยากจะฟังคำขอโทษอยากจะฟังคำสารภาพบาปอยากจะฟังวลีที่แสดงถึงสปิริตสำนึกทางการเมืองอะไรสักคำหนึ่งจากปากของประชาธิปัตย์ ดีไหม
เขายุ่งอยู่เขายุ่งอยู่พรรคเขายุ่ง
อ๋อยุ่งอยู่เหรอ
พรรคเขายุ่ง
ยุ่งอยู่เหรอ ยุ่งอยู่กับเรื่องอะไรอ่ะ
ในพรรคเขาวุ่นวุ่นอยู่
วุ่นอะไรอ่ะ
ฮะ
วุ่นอะไร
ก็วุ่นหลายเรื่องอะวุ่นทั้งแพ้เลือกตั้งวุ่นหลายอย่างเครียดเครียดเขาเครียด
หลายเรื่อง โอ้เครียดเหรอ
เครียดมาก
อ๋อ
ไม่ได้เครียดธรรมดา
โอเคโอเคอ่ะต่อ
เข้าใจได้นะ